ครับก็ขอสวัสดีทุกท่านสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมษทุกท่าน ที่ท่านได้เข้ามารับฟังคลิปนี้ ก็ขอให้ท่านรู้ และ เข้าใจว่าวันและเวลานั้นยังมีการเปลี่ยนไปฉันใดก็ฉันนั้นก็เหมือนกับสายน้ำ ที่ไหลขึ้นและก็ไหลลง เขาเรียกว่าชีวิตคนเราก็เหมือนกัน มีดีกับมีไม่ดีปะปนกัน เพราะฉะนั้นดวงชะตาราศีนั้น ย่อมมีการ โยกย้าย ผันเปลี่ยนไป ดวงชะตาของชาวราศีเมษนั้น จะโดดเด่นหรือ เรียกว่าจะดีขึ้นกว่าเก่าอย่างเห็นได้ชัด รวมถึงในด้านการเงินการงาน สุขภาพความรัก และรวมถึงการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในช่วงนั้น หรือว่าในช่วงนี้ ก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกไว้ ชาวราศีเมษภายในช่วงของปี 2567 นี้นั้น ก็ถือว่า ภายในเดือนมกราคมไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์นั้น จะอยู่ในเกณฑ์ที่จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก ทุกอย่างที่เคยเป็นอุปสรรคนั้น หรือมีปัญหามาแต่ก่อนนั้น คือ ว่าเคยมีเงินเข้ามาหาท่าน มากมาย เงินนั้นก็ จะมีทางออกอีกเช่นเดียวกัน เรียกว่าจับมือซ้ายออกมือขวา เงินออกมือซ้ายออกมือขวานั้น เราก็ได้มาจาก ที่เราทำหรือว่าเราตั้งอกตั้งใจ ทำมาค้าขาย เป็นอย่างนี้มานาน ช่วงก่อนนั้น จะค้าขายก็จะไม่มีกำไร เราพบกับความขาดทุนอยู่เสมอ แต่ต่อจากนี้ไปชาวราศีเมษทุกท่านก็จะพบกับความสำเร็จอย่างสูง ท่านใดที่กำลังหางานที่จะทำในช่วงนี้ ท่านก็จะมีโอกาสที่จะได้ทำงานภายในช่วงนี้ เราก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดวงชะตาของท่านนั้นมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าเปิดทาง ให้เรา ได้มีความสุขความเจริญหรือว่ามีความสำเร็จที่แท้จริง รวมถึงในด้านของการเงินการงานก็จะมีความสำเร็จอย่างแน่นอน ต่อมาชาวราศีเมษนั้น พอเข้าสู่เดือน มกรา ไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์นั้นจะเป็นช่วงฤดูร้อนแต่ชาวราศีเมษนั้น ก็อย่าร้อนใจจะทำอะไรก็ควรใช้ความคิด ให้รอบคอบและทุกอย่างก็จะดีขึ้นเอง ในช่วงของ2 เดือนนี้ จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของดวงชะตาราศีของชาวราศีเมษนั้น ดวงของท่านนั้นจะดีขึ้นอย่างสุดๆรวมถึงในด้านของการเงิน ก็จะมีการหมุนเวียนเข้ามาหาคุณ รวมถึงในด้านของการ ทำออนไลน์ ท่านก็จะมีความสุขมีความสำเร็จอย่างสูง รวมถึงท่านใดที่ จะลงมือทำธุรกิจ อันยิ่งใหญ่ ก็จะมีความสำเร็จอย่างแน่นอน ชาวราศีเมษนั้น เรามาดูในด้านของสุขภาพบ้าง สุขภาพและ ความรักภายในช่วงนี้ ต่อจากนี้ไปในด้าน สุขภาพนั้นของท่าน ให้ระวังโรคเก่า อาจจะมีการกำเริบเกิดขึ้นได้ อาทิเช่นเบาหวานความดันไขมันนั้นให้ท่านระวังเขาไว้อาจจะมีกลับมาหาท่านอีกในช่วงนี้ สำหรับในด้านความรักนั้นในช่วงนี้ ชาวราศีเมษนั้น ถ้าหากว่าท่านยังเป็นโสดอยู่ จะมีเพศตรงกันข้าม มาเปิดใจทักทายเรียกว่าเข้ามาแจกขนมจีบ กับท่าน ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าตัวท่านนั้นจะรับขนมจีบเขาหรือไม่ ถ้าท่านรับก็เรียกว่าท่านก็จะได้มีโอกาสสละโสดอย่างแน่นอน แต่ถ้าท่านไม่รับตัวท่านก็จะเป็นโสดอีกต่อไป สำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของท่านในช่วงนี้ ก็จะมีความรักที่หวานชื่น ถ้าคู่ไหน ยังไม่มีบุตร ภายในช่วงนี้ท่านอาจจะมีโอกาสได้บุตร ดังสมใจนึก ด้วยบุญบารมีเก่านั้นได้หนุน ช่วยค้ำจุน ให้มีความสุขสมหวังทุกประการ ท่านฟังคลิปนี้ หากว่ามีประโยชน์หรือว่ามีความสุขมีความสบายใจ ก็ขอให้ท่านพิมพ์คำว่าสาธุสาธุสาธุ สามครั้ง เสร็จแล้วให้กดติดตามไว้ เรามีคลิปใหม่ๆเราก็จะได้มาพบกันอีกเช่นเคย ครับ